พ่ออย่าเตะ
เออมาเวลาเยอะๆได้มีเวลาเดิน
นี่บอสบอสบอสใหญ่อยู่
อ๋อตีสี่ครึ่ง
เดี๋ยวเปิดเปิดสองสามโมงนะมาแต่เช้ามา
หางูก่อนหางูก่อนหางูก่อน หางูก่อนหางูก่อน หางูก่อน หนูอยู่ตรงนี้มาหนูอยู่ตรงนี้มา
เรากลับไปกินผัดไทยหน่อยเนาะ
ออกัส เหลือใหญ่แล้วออกัสอ่ะ
ปล่อยน้องนะแม่ มันไม่เป็นไรหรอก
สร้างชื่อเสียงได้
วัดออกไป ตอนเตะ
พี่ต้องก่อนกลับต้องเอาลูกอาบน้ำนะ
โอ้โหเฮ้ย
อย่าเข้าป่าออกมาออกมา
มดนอน
โอ้ยแป้ง หมัดเยอะเกินว่ะ
มดมันนี่มด
หมัดเยอะ
แม่มันใช้อะไรฆ่ามันได้
เผื่อมันมีอะไรกัด
ฮะ
มีงูกัด
ยาฆ่า
ที่ไหนอ่ะมีขายไหม
บ้านเท่าแก่นิดไม่มีหรอกบ้านเท่าแก่นิด
หมอกำไร
อ๋อบ้านหมอกำไร
อืม
จับ
ยาฆ่า
จับไว้
ยาอาบน้ำ
มันคันหนูคันเลยแม่หนูคัน
เออ
มันกัดหนูบ้างไหมเนี่ย
เออ แม่มาซื้อมาดิ
มาไว้ตรงนี้แหละมัด มัดไว้
บ้านหมอกำไรหนุนพี่ช้างตรง
รู้จักไหมเนี่ย
ตรงแยกตลาดอะ
เอาไว้
แม่บ้านหมอมันเป็นคลินิกไม่ใช่เหรอแม่มันเป็นยาฆ่าหมัดเหรอ
อืม อืม
ฮะ
นี่มีทุกอย่าง
เหรอ
แม่ยังซื้อยาคุมมาขีดให้ปีโป้เลย
เหรอ
อืม
เอามาโรยๆไว้เป็นแป้งอ่ะ
อืม
มันเป็นแป้งหรือยาฉีดแม่
เป็นแป้งก็มีมั้ง
มีเป็นผงแป้งก็มีมั้ง
อืม
อย่างนี้มันก็ไม่ไต่เข้าบ้านไปกัดยายหรือเปล่าแม่
กัดไปแล้วล่ะ
เห็นตัวมันไหม
เห็นนี่
อืม
มันเกาะอยู่ตามกำแพงเต็มเลยแม่
นะ
มันเกาะตามกำแพงอะ
อืม
ซื้อซื้อยามาโรยดีกว่า ซื้อตังค์มาดิ ซื้อตังค์มาดิ ซื้อร้านไหนอ่ะ
บ้านหมอกำไรอ่ะพี่ช้าง
แป้งรู้จักไหม
จับไว้เอาไป
แล้วแล้วไอ้บอสกับไอ้เบสอ่ะ
แล้ว
มาดูข้างนอกเลย
เบส
ได้
เบสทำอะไรกับพี่เขาเนี่ย
แม่คนนี้แหละทำอะไรกับพี่เขาเนี่ยพี่คนเนี้ย ทำอะไรกับคนนี้
พี่บอสพี่บอส
แป้งไปดูที่ร้านตรงไหน
บอส
เนี่ยพี่ดูดิเนี่ยเราบีบมันไม่เท่าไหร่เนี่ย
บอกพี่บอสไป พี่บอสลังขุดดิน นี่ เอางูออกมา
ตั้งแต่มายังไม่หยุดบีบเลยเนี่ย
งูหาไม่เจอ กดตรงนี้กว่า
ครับผม